สวัสดีครับมวยดีวิถีไทย PPTV 36 อาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม เรามีบทวิเคราะห์และไฟล์ล่าสุดของนักมวยทั้ง 4 คู่มาให้ได้รับชมกันนะครับ เริ่มกันที่คู่ที่ 1 กันเลย คู่ที่ 1 ชกในน้ำหนัก 103 ปอนด์เพชรสยามเสียต้อมเกาะล้าน พบกับเพชรอานนท์เกียรติไพศาล เพชรสยามเป็นนักมวยอายุ 16 ปีจากจังหวัดสระแก้ว ไฟล์ล่าสุดชนะคะแนนพึ่งดำบ้านลำบ้าทั้ง 2 ไฟล์เลยครับ ส่วนคู่ที่ 2 ชกในน้ำหนัก 120 ปอนด์ สายนคร นายกหนุ่มสารยา พบกับก้องนภาสสต้อย8 ริ้ว สายนครเป็นนักมวยอายุ 16 ปีจากจังหวัดนครปฐม ไฟล์ล่าสุดแพ้น็อกยก 2 ขาวผ่องลูกพ่อพญาเสือ แพ้คะแนนเสือสวนอาหารปีกไม้ ชนะคะแนนเหล็กเพชรสิทธิผู้ใหญ่คำล่า ส่วนก้องนภาเป็นนักมวยอายุ 17 ปีจากจังหวัดฉะเชิงเทรา ไฟล์ล่าสุดชนะคะแนนพลอยทวีศักดิ์จอระเหว แพ้คะแนนก้าพยัคฆ์ที่เด็ด 99 แพ้คะแนนหลานยักษ์แก้วตอศิลาพล คู่ที่ 3 ชกในน้ำหนัก 138 ปอนด์สลาตันจิตเมืองนนท์พบกับเสือเพชรเกียรตินาวี สลาตันเป็นนักมวยอายุ 25 ปีจากจังหวัดชลบุรี ไฟล์ล่าสุดแพ้น็อกยก 3 ฉลองศึกอีเกิลมวยไทย แพ้น็อกยก 3 ซุปเปอร์เล็กทอพิทักษ์สูงเนิน แพ้น็อกยก 2 วรพลเกียรติชัยนนท์ ส่วนเสือเพชรเป็นนักมวยอายุ 22 ปีจากจังหวัดกำแพงเพชร ไฟล์ล่าสุดชนะคะแนนออโต้วอทวีเกียรติ แพ้คะแนน 90,000 สกสุไหยิม ส่วนคู่เอก ชกในน้ำหนัก 132 ปอนด์ เพชรพญาไทแสงมรกตพบกับปาฏิหาริย์พอหลักบุญ เพชรพญาไทเป็นนักมวยอายุ 21 ปีจากจังหวัดศรีสะเกษ ชนะคะแนนชงชนะต่อบุตรลี ชนะคะแนนดาวจิตเมืองนนท์ ชนะคะแนนเดือนจิตเมืองนนท์ ส่วนปาฏิหาริย์เป็นนักมวยอายุ 22 ปีจากจังหวัดอุบลราชธานี ไฟล์ล่าสุดเสมอยอดธงสจโต้งปาจีน และก็กลับมาแพ้ยอดธงสจโต้งปาจีน ชนะน็อกยก 3 ไก่ป่า พอวิเศษยิม และทั้งหมดนี้ก็เป็นนักมวยทั้ง 4 คู่ ในมวยดีวิถีไทยอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคมนี้นะครับ ก็ขอให้ FC ถ้าเกิดอยากติดตามก็ฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์ให้กับป๊อปมวยไซเบอร์ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ และโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มวยดีวิถีไทยอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคมนี้ คู่ที่ 3 มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ